แฟนวอลเลย์บอลเสียงแตก ดราม่าหนักคอมเมนต์ถล่มทลาย หลังวอลเลย์บอลชาย U16 พ่ายไต้หวัน ศึกชิงแชมป์เอเชียไปอย่างน่าเสียดาย ทั้งๆที่ควรจะชนะปิดเกมไปในเซตที่ 4 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง เอเอ็นเอ็น Sports Like นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬามันๆช่องของเรากันนะคะ การแข่งขันวอลเลย์บอลชาย รายการวอลเลย์บอลยุวชน อายุต่ำกว่า 16 ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 1 ปี 2023 วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ผ่านรอบแรกกลุ่ม B เอาชนะออสเตรเลีย 3-1 เซต 25-17 21-25 25-18 และ 25-15 เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม ส่วนทางด้านทีมชาติไต้หวัน ผ่านผลงานรอบแรกกลุ่ม D แพ้ปากีสถาน 0-3 เซต 15-25 18-25 16-25 และชนะมองโกเลีย 3-0 เซต 25-20 25-12 และ 25-4 เข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม โดยผลงานนัดนี้ปรากฏว่า ทีมชาติไทยเป็นฝ่ายพ่ายทีมชาติไต้หวัน 2-3 เซต ด้วยคะแนน 16-25 28-26 25-16 24-26 และ 10-15 หลังจบการแข่งขัน ทำให้แฟนวอลเลย์บอลหลายกลุ่มต่างไม่พอใจ และเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหนัก หลังเห็นเกมการเล่นแข่งกับไต้หวัน ทั้งๆที่เซตที่ 4 เรานำเขาขึ้นมาได้ แต่กลับปิดเกมไม่ได้จนต้องพ่ายแพ้ไป เรามาดูความคิดเห็นดังกล่าวกันเลยค่ะ ถ้าเซต 4 ปิดได้ก็จบ นำมาตั้งหลายแต้ม โค้ชควรวางแผนเพื่อให้เด็กชนะได้ แต่ไม่ทำ เด็กก็คือเด็ก ฝึกมายังไงก็เล่นเป็นแบบนั้น ต้องกระตุ้นย้ำเตือนตลอด คอมเมนต์ต่อมานะคะ โค้ชแก้เกมไม่ได้ทั้งที่มีโอกาส ทำตัวแต้มเล่นอยู่คนเดียวก็ตายสิ เขาจับทางถูก บอลเร็วไม่มี 3 เมตรไม่เห็นหัวเสาคนเดียว แล้วก็ตีอยู่คนเดียวจบ มันก็สมควรแพ้ละ เซตให้แค่คนเดียวตบย้ำแต่ที่เดิมๆไป คนตบจนบ่มีแรงตบแล้วพอพอ เห็นชอบครับ เปลี่ยนโค้ช คอมเมนต์ต่อมานะคะ เซตให้แต่คนเดียวตบตบไม่ผ่านก็เซตอยู่นั่น บอลเร็วไม่มี ไม่มีทับเอ็ก บอลแรกไม่ดี คอมเมนต์ต่อมานะคะ โค้ชแก้เกมไม่เก่ง ก็อย่างว่านั่นแหละ ถ้าเบรกเขาก่อนที่เขาจะขยับมาติด คงไม่เสียเซตแน่ในเซตที่ 4 คอมเมนต์ต่อมานะคะ ขนาดนำ10แต้มยังแพ้ เสียดายเซตที่4มาก โค้ชคิดช้าเกินไป คอมเมนต์ต่อมานะคะ จริงๆแล้วทั้งโค้ชทั้งคนที่คิดว่าเล่นได้ดีกว่าเขา ในมินนี้เยอะนะเนี่ย ไปคัดตัวกันเร็ว คอมเมนต์ต่อมา ตอนอายุ 14-16 ปี ผมทำอะไรอยู่หว่า น่าจะขี่จักรยานเล่นกับกลุ่มเรื่องไร้สาระ เริ่มบ้าผู้หญิงจีบแบบหว่านแหเผื่อฟลุก น้องๆนักวอลเลย์บอลพวกนี้สู้ผมไม่ได้หรอก คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาบังคับห้ามตีบอลสั้นหรอ ตบอยู่ตัวเดียว เรานำเขาเกือบ10แต้ม ควรจบตั้งแต่3-1เซต แต่โค้ชไม่ขอเวลานอก แก้เกมยืนกอดอกเอามือไพล่หลังเฉยๆ แก้เกมช้านำมาตั้งหลายแต้ม เล่นแบบไม่มีแท็กติกอะไรเลย เราประมาทเขา โค้ชแก้เกมช้าไป ลุ้นมาก แพ้อย่างงงๆ เซต2-2เซตคะแนนอย่างเหนือเหนือ ยกให้แต่หัวเสาอย่างอื่นไม่มีเลย บอลเร็วก็ไม่มี บอล3เมตรก็ไม่ต้องพูดถึง ได้แค่นี้ก็ดีแล้วจ้า เด็กๆเล่นดีมาก แต่เสียดายเซตที่4นะ ถ้าโค้ชเบรกเกมเร็วกว่านี้หน่อย เฮ้อ สู้ๆนะเด็กๆ เสียดายมากกว่า สู้ใหม่นะเด็กๆ บอล3เมตรแทบไม่มีเลย ทัดเอาก็ไม่ค่อยเห็น เล่นแต่หัวเสาอย่างเดียวเขาจับทางถูกหมดแล้ว เสียดายนำตั้งเยอะปล่อยให้ตามทัน เกือบชนะกับแพ้ความหมายมันแตกต่างกันทางด้านอารมณ์ คอมเมนต์ต่อมานะคะ บอลเร็วแทบจะไม่มีเลย งานนี้ตำหนิโค้ชน่าจะมีบอลสูตรมั่ง โค้ชกินแทนข้าวค่ะ ตกรอบหรอ ไทยเล่นเหนียวดี ที่แพ้คือตบเขาไม่ตาย โดดขึ้นแล้วก็ไม่มีแรงตบ ตบเบาทุกคนเลย บอลเร็วไม่มี ตบทีก็ไม่สวยตรงจุดนี้ที่ไทยแพ้ คอมเมนต์ต่อมานะคะ มาตรฐานแรก ลงแข่งขันครั้งแรก และระดับอายุ 16 ปีเท่านั้นเองครับ ความเห็นแฟนคลับคือขั้นเทพกันทั้งนั้น โดยความเคารพยิ่งครับ แฟนคลับเองชมเกมเหมือนกับแฟนคลับท่านอื่น และพยายามมองด้านฝั่งตรงข้ามเสมอๆ ที่เราแสดงความคิดเห็นกันทุกท่าน นำมาตรฐานอะไรมาจับความสามารถของเด็กอายุ 16 ปี ที่เล่นได้ถึง 5 เซตโอเคไหม ถ้าเรามองเหรียญด้านเดียว เราก็จะเห็นแบบนั้นตลอดแต่ถ้าเรามองเหรียญ2ด้านเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง คอมเมนต์ต่อมานะคะ เอาใหม่จ้า สู้ๆนะเด็กๆ สู้ให้เต็มที่ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เสียดายอีกนิดเดียว คอมเมนต์ต่อมา แพ้แบบนี้ไม่อายใครหรอก เพราะว่าไม่มีคนดู คอมเมนต์ต่อมานะคะ เซต4นำตั้งหลายลูกให้เขาพลิกชนะเฉย ใครที่บอกว่า 15-16 ทำได้แค่นี้ถือว่าดีแล้ว ถามกลับว่าอีกฝั่งเขาไม่ 15-16 หรอครับ หรือเขา 20-30 หรอครับ เฮ้ย ตกรอบตามเดิม ตอนนี้ไต้หวันรุ่นเยาวชนเขานำไทยทั้งชายหญิงเลย ควรคิดพัฒนาได้แล้วนะ สมาคมไม่ใช่ถึงเวลาแข่งขัน ก็จับมาฝึก แค่ 1-2 เดือนแล้วแข่ง7เซียนเนี่ย จะเก่งกว่าโค้ชออสเอาไปเรียนฝึกเก็บตัวที่ยะลา 1-2 ปีเลยนะ เกือบชนะมีงี้ด้วย เสียดายนำมาตั้งเยอะสู้ๆนะคะ เอาใหม่ค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนนะคะ ที่แฟนวอลเลย์บอลต่างเข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้วอลเลย์บอลชายรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีกันด้วยนะคะ สำหรับนัดถัดไป วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติปากีสถาน ลุ้นเข้ารอบรองชนะเลิศนัดสุดท้ายในรายการวอลเลย์บอลยุวชนอายุต่ำกว่า 16 ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ในวันพฤหัสบดีที่ 27 กรกฎาคม 2566 เวลา 14:30 น.อย่างไรก็ตาม วอลเลย์บอลยุวชนอายุต่ำกว่า 16 ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 1 ปี 2023 จะคัดเลือกทีมอันดับดีที่สุด 1-3 เพื่อไปแข่งขันยุวชนชิงอายุต่ำกว่า 17 ปี แชมป์โลก 2024 สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาของเรากันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ